สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับสมัชชาสุขภาพสากลเมืองพัทยา และเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพกลไกขับเคลื่อน และพัฒนานโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมเมืองพัทยา ร่วมคุยปัญหา วิเคราะห์สถานการณ์ วาดภาพฝันอนาคตของคนเมืองพัทยา ครั้งนี้ได้มีการลงพื้นที่จัดงานประชุมเชิงปฏิบัติการ รวบรวมและวิเคราะห์สถานการณ์สุขภาพ เพื่อรวบรวมข้อมูลด้านสุขภาวะของเมืองพัทยา โดยมีเรือตรีปราโมทย์ ทับทิม ปลัดเมืองพัทยา กล่าวเปิดประชุม และยินดีสนับสนุนกระบวนการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม ที่จะทำให้คนพัทยาได้รู้จักเครื่องมือพัฒนานโยบายสาธารณะ รวมถึงหาภาพฝันอนาคตของเมืองพัทยาร่วมกัน
การถ่ายทอดของท่านวิทยากรในวันนี้นะครับที่ส่งความรู้ความสามารถด้านหลังเนี่ย จะนำพาและขับเคลื่อนทีมงานของเราให้เข้าใจบทบาทหน้าที่รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน รู้จักที่จะไปสืบค้นข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมา ใช้ในกระบวนการจัดทำ สมัชชาสุขภาพธรรมนูญสุขภาพของเมืองพัทยาและการจัดการพื้นที่สาธารณะของเมืองพัทยาที่สองเรื่องมีความสำคัญ
จากนั้นทางด้านดร.ศิวัฒน์บุญเกิด ประธานอนุกรรมการวิชาการสมัชชาสุขภาพสากลเมืองพัทยา ได้บรรยายถึงทิศทางและโอกาสสำหรับการพัฒนานโยบายสาธารณะเมืองพัทยาที่สร้างสรรค์ โดยต้องเกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการและภาคประชาชน และเติมเต็มความเข้าใจถึงกระบวนการสมัชชาในการผลักดันให้สังคมเป็นสุข หลังจากนั้นทางด้านนายแพทย์ปรีดา แต้อารักษ์ ประธานคณะทำงานโครงการยกระดับการพัฒนากลไกและขับเคลื่อนสุขภาวะแบบมีส่วนร่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ได้บรรยายถึงเครื่องมือพัฒนานโยบายสาธารณะตามลำดับ
หรือบางครั้งเนี่ยเราก็เขียนเป็นธรรมนูญขึ้นมาบอกว่าชุมชนของเราจะใช้ประโยชน์ทางสาธารณประโยชน์ร่วมกันอย่างไร เราจะพิทักษ์รักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไว้ร่วมกันอย่างไร ใครมีหน้าที่อะไรอย่างไร ทางการทำอะไรประชาชนทำอะไรนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ถ้ามีไว้เราจะได้หันกลับมาตรวจสอบ ว่าเราเคยคุยกันอะไรกันเอาไว้
และภายหลังจบการบรรยายเกี่ยวกับเครื่องมือพัฒนานโยบายสาธารณะ นายสุรพัฒน์โยธินบูรณานนท์และนายสุรศักดิ์ทองวงเพชรได้ร่วมกันอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการพัฒนาธรรมนูญสุขภาพเกาะล้าน โดยนำมาทบทวนเพื่อต่อยอดภาพอนาคตให้กับเมืองพัทยา ส่วนในช่วงบ่าย มีกระบวนการแลกเปลี่ยนกลุ่มย่อยตามประเด็นปัญหา ทบทวนและต่อยอดออกแบบพัฒนาภาพอนาคตของเมืองพัทยา นำโดยรองศาสตราจารย์ดร.พัชนาใจดี ซึ่งเป็นผู้นำกระบวนการในครั้งนี้ ได้เริ่มต้นกระบวนการโดยการกระตุ้นให้ชุมชนเมืองพัทยาหาภาพฝันและเป้าหมายร่วมกัน
เมืองพัทยา แต่ก็ว่า บางเคสน่ะ มันไม่รองรับต้องส่งโรงพยาบาลชนในอนาคตก็อยากให้มีโรงพยาบาลที่ว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง ไม่ปล่อยเขาไป ที่ตามทางมีปัญหากันนะคะ อันนี้เราไม่พาดพิงว่าเป็นอะไรก็คือเป็นน้องหมาเนาะนะคะเมื่อ
ทั้งนี้ ข้อมูลสถานการณ์สุขภาพที่ได้จากการระดมและวิเคราะห์ของเมืองพัทยา คณะทำงานทางวิชาการจะนำข้อมูลจากเวทีนี้กลับไปวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม และอาจมีการหารือหรือขยายผลการสื่อสารและการมีส่วนร่วม เพื่อยกร่างให้เมืองพัทยามีธรรมนูญสุขภาพต่อไป